ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ นี่ค่ะ FC จากระยองเนาะค่ะ เพิ่นฝากทุเรียนมาให้เนาะค่ะ ฝากมาทางพี่น้องเพิ่นไปเที่ยวมาว่าซั่นแต่ FC ผู้นี้เพิ่นเคยมาบ้านแม่ครูแล้วล่ะ เพิ่นมาบ้านแม่ครูแล้วเพิ่นเลยฝากมากับลูกเพิ่นเนาะค่ะ แต่ที่นี่เพิ่นลืม จะเป็นจั่งใดล่ะกินออกอะเด้เพิ่นลืมเอามาให้เพิ่นว่าลืมมื้อเดียว แต่ก็สิพอดีสุกนั่นล่ะค่ะสิพอดีสุกแต่แม่ครูจะแกะมึงเด้อค่ะเด้อค่ะ ทุเรียน ขอบคุณ FC จากระยองนะคะ ขอบคุณน้องมาขอบคุณเร็วค่ะ มีสองลูกนี่ค่ะ โอ้หอมแล้วค่ะ หอมแล้ว ผู้สวยด้วย ผู้สวยด้วยค่ะมีสองค่ะสองลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฝากมาให้แม่ครูกินค่ะกะพอดีละค่ะ ผู้เฒ่าก็สิได้กินน้ำเขาน้ำเนี่ยแม่ของแม่ครูชอบกินกับข้าวนะคะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ซื้อทุเรียนเนาะ <laughs> ถ้าไปแต่โรงพยาบาลหมู่บ้านนี่ก็ไปนะคะพาหลานชายไปโรงพยาบาลค่ะมื้อนี้นะคะก็จะมาทำตัวเลขของปู่นะคะก็มาบอกขอบคุณเพิ่นก่อนนะ <laughs> เพิ่นได้ฝากมาทุกปีเนาะค่ะทุกปีจะได้กินทุเรียนภูเขาไฟนะคะพี่เข็มนะคะพี่เข็มมาลักเพิ่นฝากมาให้นะคะปีนี้ก็ทางระยอง <laughs> ทางระยองเพิ่นฝากมาให้ค่ะ แต่ว่าภูงามงามหอมแล้วค่ะได้กินออกแล้วน่าจะสุกพอดีค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าแม่ครูอันไปเช็คมึงก่อนเด้อแกะมึงเกินเพราะว่าเอาแบบบ่สุกไปให้เพราะว่าไปฮอดอาจจะถ้าเอาสุกไปมันสิเละเพิ่นว่าเพิ่นเลยเอาแบบบ่สุกมาให้เนาะค่ะ แต่มาฮอดก็สุกพอดีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นว่ามาฮอดแล้วฟ้าวเปิดออกเด้อ <laughs> แต่ว่าลูกสาวหั้นลืมเนาะค่ะลืม ลูกสาวเพิ่นนะคะลืมเปิดก็กินออกจักหน่อยค่ะ แต่ก็สิพอดีนั่นล่ะค่ะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะค่ะก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ พี่เขมรักก็ดีเนาะเพิ่นฝากทุเรียนภูเขาไฟมาให้บ่รู้ว่าตอนนี้ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่นออกไปเนาะแถวศรีสะเกษเนาะค่ะเพิ่นจะมีภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะคืนตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ดำให้มึงเนาะค่ะแต่เฮาส่งแล้วๆเนาะค่ะส่งให้แล้วๆนี่ก็ รู้สึกว่า ฝันดีค่ะฝันดี ค่ะฝันดีอยู่แต่สู่ คำภาพาโชค ฝันบ่ได้ค่ะเดี๋ยวสิเอิ้นเพิ่นมา เล่าความฝันให้ฟังอยู่ค่ะเพราะว่าเฮาส่งเอาตัวเลขแล้วเดี๋ยวนี้คำภาพาโชคเพิ่นฝันแม่นเด้ค่ะเพิ่นฝันแม่นเดี๋ยวแม่ครูจะสัมภาษณ์ความฝันเพิ่นก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจัง จะไล่สดเนาะค่ะไล่สดตัวเลขของปู่ดำอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะคำภาพาโชค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือว่าฝันดีแถมเมื่อคืนนี่
ฝันบ่ฝันอยู่
แม่นเพราะว่า FC เพิ่นนั่นอยากรู้ว่าคำภาพาโชคฝันว่าจังไดเพราะว่า แม่ครูเล่าให้เพิ่นฟังแล้วเพิ่นว่าคือจังสั่นจุดปุดแถวว่าซั่นก็เลยว่าเพิ่นเล่าให้ฟังหน่อยๆเอ้าคำภาพาโชคจะเล่าความฝันให้
ฝันว่า
FC ฟังเนาะค่ะ
รับเสด็จ รับเสด็จ คนหลายหลายแต่ว่าเพิ่นเสด็จมาหน้า มาหน้าเสด็จมีคน
มานานคำภาพาโชคกันบ่ค่ะ
แม่นครับมาหน้าเลย เลี้ยวสิเลี้ยวเขาหน้ามีคนเต็มถนนหนทาง แต่ ก็บ่รู้ว่า รับเสด็จนี่แต่ก็บ่ทันเห็นเพิ่นเด้
อา
แต่ว่ามีแต่ว่าสิรับเสด็จซื่อๆ
อืม
ผู้ชายเสด็จคือแม่หญิงเสด็จพระองค์ใดเสด็จก็บ่รู้นะ
อ๋อ
ก็เลยว่าเสด็จมาแล้วเพิ่นเสด็จมาหน้าบ่ว่าซั่นโอ้เดี๋ยวเฮาถ่ารับอยู่นี่แล้วว่าซั่น ก็เตรียมคนก็หลายเตรียมคุกเข่าเจ้า
แต่ว่า ในความฝันนี่คือ จะเป็นพระราชินีเสด็จบ่
อ่า
โอ้
รู้สึกว่าเป็นพระราชนีเสด็จ้
โอ ในฝันเนาะค่ะ
ในฝัน
เออ
ฝันเด้อพี่น้องเด้อ
อา
ฝันบัดนี้ ได้ส่ำนั้นล่ะก็เลย บ่ กะ เพิ่นบ่ทันมานะก็มีแต่ว่ารับเสด็จ รู้จักแต่ว่ารับเสด็จ แต่ก็บ่ทันเห็นขบวนมาดอก มีแต่คนรอรับเพิ่นนะครับ ก็เลยฝัน ขบวนเพิ่นก็บ่ทันมาดอกครับ
แล้วจั่งใดอีกค่ะ
มันก็ ฝันส่ำนั้นเนาะครับเนาะมันก็ตื่น
โอ้ โอ้มันก็ตื่นแต่ว่าฝันเห็นว่า
เนี่ยมันตื่นครับ รับเสด็จ
แต่สิได้รับเสด็จเพิ่น
แม่น
แต่หันบ่ทันได้เห็นตัวเพิ่น
แม่น
แต่ในความฝันนี่คือ จะเป็น พระราชินีจะเสด็จ
ครับ พระราชินี
ถือว่าคำภาพาโชคนี่ ฝันดีอยู่เดะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ฝันแม่น ฝันแม่นหมู่บ้านนี่ก็ฝันบ่ค่ะ
ฝันเมื่อวานนี่ก็ฝันว่าได้ขี่รถ
ค่ะ
กลับ ได้ขี่รถวีโว่
กับลูกชาย
กับลูกชาย
โอ
ขับ้มาฮอด5 ทุ่มไปหยังบุว่าซั่นขับมาก็กลับมาแต่5 ทุ่ม
อา
ไปไสมาไสก็กลับมา5 ทุ่มว่าซั่น
อา
บอกง่ายๆดอก5 ทุ่มมันมาโลดว่าซั่น
โอ้ค่ะ ก็ปรากฏว่า ออกฮานอยบ่ค่ะ
ออกฮานอย
ออก 43 สองเทื่อบ่ค่ะ
ครับ 43
แล้วก็ 53
53
แล้วลาวก็ออก36อีก
ครับ
63เนาะเพราะว่ารถปู่เพิ่นมี2คันเนาะ
แม่น แม่น
มันบะ รถตัวเคฟนี่ คือ
36 36ก็ออกดี
ออก2งวดติดเลยเนาะคือ 112
แม่น แม่น
กับ36
แม่น
อ้าวหลังจากที่คำภาพาโชคได้ฝันดีเนาะ ก่อนที่ได้ฝันนี่ก็คือได้ทำเอาตัวเลขของปู่ดำแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้เลยเราไปฝันว่าได้รับเสด็จ
แม่น
ถือว่าดีถือว่าดีมากๆเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่ดำตัวใดแน่ค่ะ
มี303 165
อา
165นี่ แล้วเพิ่นเก็บอีกใบหนึ่ง975และ05แต่ว่า เพิ่นว่าหานี่ มันก็มื้อนั้นก็ไปกู้เลยเนาะ
ค่ะ
มาจับได้อยู่35เพิ่
35
นก็บอกว่าสูจำได้บ่สูไปขอเพิ่นน่ะได้บ่
เออเว้าแล้วก็
มันก็เข้า46เด้
อ๋อเลขจับอยู่พู้นได้อิหยังเกาะ
35นำจับขึ้นมา
35กับ8
846
โอ้846อุ๊ยก็ได้ลาวตัวสนะมื้อนั้นน่ะกลับมาก็ได้ลาวเลยตัวนี้
ได้เล่า แม่นได้เล่า
โอ้ แล้วก็ไปเพื่อนบ้านฮานอยอีกบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ได้ คือว่าได้ฮานอย3เที่ยเลยหลังจากที่กลับมาแต่ปู่อือลือ
แม่น
โอ้แสดงว่า
ฝันเกี่ยวกับรถ สองเที่ยก็ได้ตลอด
มาเบิดเนาะค่ะเนาะ
มาหมด
เอ้า ถ้าว่าซั้นก็ให้คำภาพาโชคนี่โชว์ตัวเลขของปู่ดำ ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ฝันดีอยู่เด้
หลังจากที่ได้ตัวเลขตัวนี้เนาะท่านผู้ชม คำภาพาโชคก็ได้ ฝันเนาะค่ะว่าจะได้ไปรับเสด็จ พระราชินีแต่เพิ่นยังบ่ทันได้เห็นพระราชินีเนาะค่ะแต่ว่า คนน่ะมาเตรียมรับเสด็จน่ะหลายแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ดำเนาะค่ะใบหนึ่งเนาะค่ะใบหนึ่งก็จะเป็น979แล้วก็05เนาะค่ะ แล้วก็165แล้วก็03เนาะค่ะ แต่มี FC เนาะค่ะที่อยู่ในกลุ่ม เพิ่นทักมาบอกว่าได้ไปเพื่อนบ้านได้เทิง05แล้วก็03แล้วแม่ครูขอบคุณหลายๆแล้วก็51เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะที่เราเอาลงกลุ่มให้เนาะค่ะก็
แม่น
ถือว่าโชคดีเนาะค่ะที่ผู้ใดมักตำไทยตำลาวหรือว่าไป สีแดงปู่จะเอิ้นสีแดงเนาะค่ะ ไปสีแดงนั่นก็คือ ฮานอยบ่ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะเอา ค่ะก็ คลิปนี้เนาะค่ะจะเป็นความฝันนะคะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณคำภา พาโชคเนาะค่ะที่มาเล่าความฝันให้ฟังเนาะเอาผู้ใด ยังบ่ทันได้รู้ว่าตัวเลขของปู่ดำนี่เพิ่นว่าจั่งใดแน่เดี๋ยวแม่ครูจะไลฟ์สดให้เมืองอีกแม่นบ่คำภา พาโชค
โอเค
ค่ะกะสิให้คำภา พาโชค stream ไลฟ์สดให้เด้อค่ะว่า ปู่ดำท่านพูดว่ายังไงเนาะค่ะ
แม่น
เอ้าคำภา พาโชค หมู่บ้านนี่คือได้ยินว่า ปู่บอกให้เอา ผ้าสบาย
ผ้าสบายไปมัดให้ย่าแหน่
ไปห่มให้ย่าบ่ค่ะ
แม่นไปห่มให้ย่าแหน่โพดเดี๋ยวสิให้สามโตเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อไปห่มให้ย่า หมอค่ะ ช่วงนี้คือว่าลูกแก้วเสียอีกแล้วค่ะ
จ้ะลูกแก้วเสียแล้ว
เสียอีกแล้วเนาะอ๋อก็ได้น้องแอ๊กก็ได้เอาไปเปลี่ยนแล้วเนาะค่ะ
ครับ
แม่นบ่ค่ะ แต่จั่งซี้เด้อค่ะฝากแหน่เด้อ เพราะว่าอยู่ทางบ้านแม่ครูนี่ก็จะมี FC ของแม่ครูหลากหลายคนอยู่เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่ ได้เอา ลูกแก้วไปนะคะก็ฝากมึงดูแลลูกหลานให้แหน่เด้อเพราะว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะ ซื้อมาใส่เองเนาะค่ะเพราะว่า ลูกแก้วเวลามันหายเนาะค่ะเวลาหายแล้วเราต้องบวงสรวงก่อนหรือต้อง เอาไปสวดพุทธาภิเษกก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่เนาะค่ะบ่แม่นว่า ซื้อมาแล้วเอาไปใส่เนาะค่ะแต่ว่าน้องแอ๊กอาจจะไม่รู้เนาะค่ะน้องแอ๊กอาจจะบ่รู้ว่าลูกแก้วต้องเอาที่สวดพุทธาภิเษกไปใส่เนาะค่ะเพราะน้องก็ ถือใจซื่อเนาะค่ะว่าบ่มีแล้วก็ได้บอกพี่สาวเอาไปใส่จั่งซี้เนาะก็ไปซื้อแล้วก็เอามาใส่โลดจั่งซี้เนาะค่ะแต่จริงๆแล้วลูกแก้วทุกลูกที่จะเอาไปใส่ของปู่ย่านะคะต้อง สวดพุทธาภิเษกก่อนเนาะค่ะอยู่ที่บ้านแม่ครูก็ยังอยู่ประมาณอยู่4ลูกเนาะค่ะ จริงๆแล้วอยู่ที่บ้านแม่ครูนี้เราจะสวดพุทธาภิเษกหมดแล้วเนาะค่ะก็เอาไว้ถ้าเปลี่ยนเนาะค่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ4ลูกเนาะค่ะ4ลูกก็จั่งใดก็ ฝากนะค่ะ ฝากดูแลลูกหลานของแน่เด้อค่ะ เพราะว่าน้องก็ได้มาเอาลูกแก้วอีกแล้ว ถ้ามีอีกครั้งเนาะค่ะมีอีกครั้งนี่เฮาก็คงจะได้พูดได้คุยกันอีกรอบนึงเนาะค่ะเอาแม่ครูฝากข่าวได้จังซี่เนาะค่ะเอาคำพาพาโชค มี FC เพิ่นฝากทุเรียนมาให้ขอบคุณเพิ่นแหน่
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ ขอบคุณ FC จากระยองที่เพิ่นฝากมาให้เด้อค่ะ
พี่น้องเขาฝากทุเรียนมาให้นะครับเนาะ
ค่ะเอาคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จังใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะคำพาพาโชคเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะบ่ทันการเนาะค่ะ เลขปิงปองที่จับได้บอกเพิ่นอีกแน่คำพาพาโชคที่อยู่ปู่ลือ
5335แอดก็ได้สองใบแล้วล่ะ
35แอดได้ 2ใบแล้วบ่
แม่น แม่น
เอาแล้วก็ เลข3ตัวเด้อค่ะที่จับได้
สามตัวมี846
846เด้อเพราะว่าปกติแล้วถ้าไปปู่อือลือมักเข้าตัวตรงๆเนาะค่ะ
ครับ
มักเข้าตรงๆแล้ว พิเศษนั่นก็คือ ก่อนเฮาสิเข้าไป ดอนโพนี่เพิ่นจะมีบัตรให้แม่นบ่
แม่น
แต่กลับตรงกันคือ46เด้
ครับที่หกมันก็
ตรงกันเนาะค่ะเอาไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อท่านผู้ชมค่ะเอาคลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไร ครับสวัสดีครับ